สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ก็นั่งดังไฟพิงหนาวครับ บ้านแม่แดงครับ
หนาวแห้งหนาวอยู่เมื่อคืนนี้
หนาวเนาะ
<laughs> โอ้ผ้าหลายผืนแล้วยังหนาวอยู่ป่ะ
อุณหภูมิแปดแปดองศา เจ็ดถึงแปดองศา
รู้สึกมันหลายแรงอยู่เมื่อคืนนี้
ครับผม วันนี้แม่แดงก็เตรียมตัวซ้อมรำนะครับ จะรำตอนเช้าที่วัดศรีสำราญครับนะ
วัดศรีสำราญ
วัดศรีสำราญ เนื่องในวัน เกิดนะครับ
เนี่ย <laughs> เนื่องในวันกะวันกะขึ้นพาวินีเพิ่นละเพิ่นนางลำลำซื่อๆนี่ล่ะไม่ได้งานแล้วเพิ่นก็ลำแล้วก็แกมกะแม่ก็บอกให้ฟังว่าพอดีวันเกิดแม่พอดีวันจันทร์เพิ่นเลยจัดเต็มเฮ้อ
โอ้ โอ้ครับ
จัดเต็มให้เป็นวันเกิดแม่พร้อม
ครับ
เพิ่นนั่น สปอนเซอร์ใจดีเนาะ
ครับ
เพิ่นก็จะช่วยเหลือชาวบ้านจะประดงเฮ้อผู้เฒ่าผู้โอได้มีรายได้
ครับ
จ้ะเราช่วยเหลือทุกอย่างหั่นละ
โอ้
คนใจบุญ
ครับ โอ้หนาวเนาะ
สีได้เบิ่งอยู่บนเรือโบ้เขาได้ไปทำงานบ่ มื้อนี้แม่นไปทำงานบ่
อ๋อครับเพิ่นไปทำงานมาครับวันนี้ อ๋อวันนี้วัน
เมื่อวานนี้ก็ทำงานมื้อนี้ก็สิไม่ทำบ่
ครับวันนี้วันจันทร์เนาะ
จันทร์
ครับ ทำงาน เนี่ยบรรยากาศ บ้านจำปาดงยามเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ขออนุญาตอาจารย์ <laughs> เมื่อเช้าอาจารย์ไล่มาถามอ้าวมาได้อยู่ไสอ่ะเพิ่นว่า
<laughs>
สิไปคุกที่มึงส่งไม่เห็นรถ
เตรียมตัวออกมาแล้วบอกถามแล้วว่า
มาแล้วครับสิกำลังเดินทางมา ถามเลยถามว่าสิไปให้ไปฮับบ่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาเองเนาะ
อ๋อ ไอ้สิมากับไอ้พ่อใหญ่นั่นแหละนะ
ครับผม โอ้อากาศหนาวครับสุขุสุขคนครับเย็นจ้อยๆฮะ วันนี้นะครับสนุกบอกอยู่ครับ ก็นะครับประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวแอดมานาจะไปถ่ายที่วัดศรีสำราญนะไปถ่ายบรรยากาศการรำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับนะยังไงวันเกิดนะครับ ของแม่แดงนะครับคนสีรำเนาะเจ้าภาพใหญ่ก็คุณภาวินีนะครับ เอฟ ซี อัน อ่าของ ทีมงานนะครับบรรจปาดงเนาะเป็นไหล่ำนะ แล้วก็ วันนี้นะครับพิเศษจะตรงตรงที่จะมี อาจารย์วิมานพรนะครับมาถ่ายมิวสิกวิดีโอนำนะครับเป็น title นะครับ คนถ่ายทำก็คือแอดมานานี่แหละครับคนตัดต่อก็คือแอดมานาครับถ่ายเบิร์ว่าเป็นยังไงนะครับ จะถ่ายทั้งหมดสองเพลงนะครับ ครับกำลังหนังไฟพิงหนาวครับทุกคน หนาว อ่ะนี่ครับ ครับเมื่อเช้านี้ตื่นแต่เช้าได้บ่ไม่ได้เมื่อเช้านี้
ตื่นแต่เช้าแล้ว
โอ้สปอเห็นฟันพื้นปอกๆอยู่ นะฮะ อืม
มาแล้วแต่เด็กแล้ว
ครับฟันพื้นปอกๆได้บ่ครับเมื่อเช้านี้
มันแมวอ้อยแล้วเอาเขาแล้วก็
เออ อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้าเลย
หาขวัญยืน
ใส่อันแก๊สแล้ว
ทุกวันคืน
เอา
วันนี้
หัวใจโศก
ดรีมนางรำเป็นชุดสีน้ำเงินบ่ครับ
คิดถึงสาวธาตุพนม
อันรอบแรกก็สิใส่สีน้ำเงิน
โอ้
ตากลมเหลือ
แต่ ถุงที่สองก็จะ
จากคณา
เปลี่ยนสีขาว
ครับ
ก่อนเคยผูกพัน
โอ้ครับครับเอาครับเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ
ร่วมกันครั้งหนึ่งผ่านมา
เป็นยังไง
เราเคยเที่ยวงานบูชา
ที่คนก็เห็นได้แล้วเด้ก็
นมัสการพระธาตุพ
เอาใส่ครบที่
ครับ
นม คะนึงมีว่า หัวใจ คะนึงบ่เศร้า
บางทีคนว่าที่แน่แต่บางที่ก็
คิดถึงใบหน้า
ได้ใส่ ชุดแดงสีแดง
นงเยาว์ คิดถึงภาพ
โอ้
สั่งซื้อให้
เก่า ที่เคยสุขสม
ครับ
คิดฮอดคราวหลัง เมื่อครั้ง เขาเคยเที่ยวชม คิดถึงหน้าตาคมคม ไหว้ธาตุพนม ในคืน วันเพ็ญ ยืนอยู่ริมคลอง
โอ้ได้หลายอยู่ถุงละเศร้า
ไอ้
เลี้ยวมองไปฟากฝั่งขวา
เก้าห้าถุงร้อย
หัวใจอ้ายยังมนมัว
หกถุงได้ปะ พอหกถุงได้บ่ร้อย
คิดถึงดอกบัวที่พวมบาน
อันถุงละเจ้า
เบ่ง
ถุงละเจ้าก็ห้าถุงร้อยเนาะ
อยากจะไปหา
วันนี้ขอหกถุงได้บ่ค่อยเอาหก
น้องแก้วตาด้วยตัวพี่เอง
ค่อยเอาร้อยนึง ได้ปะ
คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ
หกถุงก็ร้อยนึงนะขอ
ใจหอนเฮง
ห้าที่จริงห้าถุงนะร้อยนึง
คิดถึงจริงแท
แล้วนี่ก็ขอแถมไว้ง่าย้
้ โอ
ได้ปะ
นวลละโอ
ที่อันเอ็ดอันเต้นสู่อาจารย์กินห้า
ลืมแล้วบอเมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้าบ่ลืมลา นัดปีหน้า มายามอาย
เพิ่นมาขายกุ้งครับใส่ตุ่มอยู่หัวอยู่ห้องมากครับ
มือบุญธาตุหลวงเชิญพุ่มพวงไปร่วมแท้แท้ จัดหาน้องไม่ยอดสีแพ้จัดหาน้องแท้
โอ้ยหนาว
อยู่บนธาตุหล
หนาว
วง
อ่ะบรรยากาศหนาวตอนนี้ก็รอนั่งล่ำน้ำกันเนี่ยครับกำลัง แนวง่ายนะครับแล้ว เขาแล้วน้ำย่ำมาเศร้านะ ออกมาโฮมโตกันแล้วก็สีออกไปวัดนะครับ โฮมโตกันยี่นี่บ่ครับแม่แดง
เลี้ยวมองไปฟากฝั่งขวา
ร่วมตัวกันยี่นี่บ่
ห้องตัวอยู่หันแหละ
โอ้ร่วมตัวกันคบกันแล้วกันจังออกไปวัดบ่
หัวใจอายยังมนมัว
นี่แหละครับผม
คิดถึงดอกบัวที่พวมบานเบ่ง
ร่วมตัวกันแล้วจะออกไปวัดนะฮะ
อยากจะไปหา
แม่แดงก็เตรียมชุดละถ้าเศร้าแล้วไปปลุกหมู่ถ้าเศร้าแล้วว่า
น้องแก้วตาด้วยตัวพี่เอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ
เอาอย่าง อ๋อคลองนะครับ
ใจหอนเฮง
ของไส้ป่าพี่น้อง
คิดถึงจริงแท้
โอ้เป็นสารไปเลย
โอ
เป็น้
นวลละ
พี่ชายของใบแดงนะครับ
ลืมแล้วบอเมื่อครั้งผ่านมา
เป็นสารนะโอ้ทำด้วยไม้ไผ่นะครับพี่น้องโอ้แข็งนะ
หากน้องเจ้า บ่ลืมลา
นะฮะเป็นงานทำมือ
นัดปีหน้า มายามอาย
เอาไปใส่ป่าเขาเรียกว่าของนะครับของมีหลายแบบเนี่ย
มือบุญธาตุหลวง
โอ้อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะ
เชิญพุ่มพวง
จับมุดลงไปเลยนะ
ไปร่วมแท้แท้
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบใช้เชือกรัด
จัดหาน้องไม่ยอดส
กิ่งไม้ อ๋อ
ี แพ้จัดหาน้องแท้
ครับเป็นงานทำมือเป็นงานสารนะครับ
อยู่บนธาตุหลวง
ใช้ตะกร้าไม้ไผ่นะ เพิ่นเอาไปขายป่ะเนี่ยน่าจะเอาไปขายนะ เป็นสารเฮี้ยนเป็นสาร เอาถ้าเบิ้งล่ำนะพี่น้องเด้อนะครับเช้านี้ก็ นี่ฮะนัดเจอกันอยู่นี่แหละ แล้วก็จะออกไปถ่ายที่วัดเนาะออกไปรำที่วัดนะไปไปถ่ายที่วัดนะ ถ่ายทำนะบรรยากาศการรำให้ทุกคนได้ชมกันเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ